ผมสนุกมากที่ผมได้ชนะพี่นิกิด้วยครับพี่ลุง
<laughs> แค่นั้นเองใช่ไหมจุดมุ่งหมาย
บูบี้บู
ผม
พี่โนว่า
บี้
สบายใจมาก
มาทันเปล่าวันเนี้ย
<laughs> ผมสบายใจมากครับ
พี่โนว่ามาไม่ทันไหมอะ
พี่โนว่าเหมือนจะมาไม่ค่อยทันหรือเปล่ามา
ไม่มีดวง
เมื่อวานวันก่อนเมื่อวานพี่โนว่ามันร่วมอยู่นะบงเนี่ย
พี่โนว่าขึ้นมาเร็ว
บง
บงนะอาจจะเพิ่งมา <laughs> บงอ่ะแถม <laughs> นะไอเรื่องวงล้ออะไรจริงๆเราตัดสินใจทีหรือว่าเพื่อนๆอาจจะอยากได้ตรงๆก็เดี๋ยวเราว่ากันเนาะนะครับเดี๋ยวเราลองไปคิดให้มันครอบคลุมรอบคอบนิดหนึ่งนะก็
ค่ะ
ครับครับ
ขอบคุณพี่โนว่านะ ก็ขอบคุณพี่บัญชาด้วยสำหรับ feedback
ยินดีด้วยนะ
ครับ
นะครับ
คะพี่โนว่า
ผม
ค่ะ
นะคะพี่ลุงกิจกรรมดีๆถ้าไม่มีพี่ลุงสนับสนุนก็
ยินดีค่ะ
ไม่มีอะไรเล่นกัน
นะขอบคุณจริงๆนะครับเพราะว่า
ขอบคุณจริงครับพี่ลุง
ใช่ขอบคุณพี่ลุงมากๆครับ
อย่างที่เรียนนะใช่พี่ลุงไม่จำเป็นต้องแจกหรือไม่จำเป็นต้องทำอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าก็
อืมใช่
ไม่เป็นไร
ใจแล้วก็
ครับ
นั่นแหละ ถ้าทำให้พี่เจเนี่ยเขาเรียกว่าได้ไปด้วยได้เพื่อนๆเข้ามาชมได้ใจส้มเพิ่มได้อะไรก็กราบขอบคุณจริงๆแล้วก็สวัสดีปีใหม่
พี่สนุกพี่สนุก อืม
ขอบคุณจริงๆครับ
ขอให้กิจการพี่ลุงเนี่ย
สวัสดีปีใหม่พี่ลุงด้วยครับ
รุ่งเรืองๆนะครับขายดิบขายดีแล้วก็ช่วงที่พี่ลุงพักผ่อนก็ขอให้มีความสุขกับครอบครัวเต็มที่เลยนะเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันนะฮะเดือนหน้านะครับวัน
ขอบคุณค่ะ
วาเลนไทน์หลังวันวาเลนไทน์นะครับ นะก็
ใครอยากจะให้เปลี่ยนแปลงอะไรปรับปรุงอะไรโน้ตกับเจไว้แล้วเดี๋ยวให้เจมาคุยกับพี่อะไรเงี้ยก่อนเกมจะเริ่มเดือนหน้าค่ะเพราะเราก็ไม่รู้จะเอาเกมอะไรมาเล่นอันนี้ก็คิดกันฉุกละหุกเนาะ
เข้ามาได้เลยครับเข้ามาคุยกันใช่ ว่าดึกๆเนี่ย ใช่
แล้วก็ถ้ายังไงเจมก็เดี๋ยวค่อย contact พี่ว่า จะเป็นในรูปแบบไหนต่อไปอะไรเงี้ยค่ะแต่ละกิจแต่การแจกรางวัลก็จะคล้ายๆกันแต่วงล้อเนี่ยรู้สึกว่าจะ work ก็น่าจะเอามาเป็นทายตัวเลขแล้วก็ทาย
นอนดึกกันหลายคน
อย่างอื่นเพลงก็ รีวิวจาก user ที่มาเล่นอ่ะ จากคนในห้องที่มาเล่นอ่ะ
อืม
สักสองคน ขึ้นมา
อ่า
รีวิวให้หน่อยได้ไหมคะ
มีใครอยากพูดไหม
ใครจะ
มีใครอยากพูดไหม
ไม่ต
มาเป็นอาสาสมัคร
้องขึ้นมาอวยพี่นะคือพูดแบบความในใจเกี่ยวกับ
เอาแบบว่าที่รู้สึกนะ
การมาเล่นเกมรู้สึกยังไง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ สักสองคนได้ไหมคะชายหนึ่งหญิงหนึ่งค่ะ
อืม
มีใครอยากเป็นตัวแทนไหมลองวิจารณ์นิดนึง
ขอรบกวนหน่อยนะคะ
ด่าได้แต่อย่าแรงนะ
มา feedback กัน
<laughs> มีใครเป็นผู้กล้าไหม ไม่เป็นไรนะทุกคนเราถือว่ามันได้เก็บมาปรับปรุงนะครับเพราะว่า
อ่าใช่ครับใช่ครับ
นั่นแหละบางทีพวกเราคิดกันเองมันก็
มันต้องพัฒนาต่อไปครับ
ไม่ได้กว้างพอแต่ว่าพยายามจะให้เพื่อนๆสนุกกันจริงๆอ่ะนะครับเราเข้าใจเรื่องที่ว่ามันจะมีเรื่องของฝีมือเนี่ยพี่กุ้งเป็นตัวแทนนะฮะวันนี้พี่กุ้งก็
อ่า
เป็นคนที่มากระดวงนะครับสายดวงโดยแท้เรียนเชิญครับพี่กุ้ง
อืมใช่ครับ
ก็อยากจะบอกว่ามันเป็นเกมที่ไม่เคยเล่นก็ ผ่านๆมาก็นั่งมองตั้งนานแหละ แต่ว่าเล่นไม่เป็นก็นั่งมองเจ็บใจแต่ตรงที่เล่นเพลงฝรั่งนี่แหละทายไม่ถูก <laughs> สนุกดีค่ะ ขอบคุณมากๆเลยกิจกรรมอย่างนี้ก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน เป็นอะไรที่ใหม่ๆดี
ยินดีนะครับยินดีด้วยกับพี่กุ้งนะวันนี้ก็มากระดวงนะพี่กุ้งนะ
เนี่ยค่ะ
ยินดีด้วยนะครับพี่
ค่ะ
ขอบคุณนะ feedback นะครับเพราะว่าใช่ไหมสำหรับคนที่มุมมองที่ว่าอาจจะไม่เคยเล่นอะไรเลยแต่ว่าเขายังสามารถร่วมจอยกับเราได้แล้วก็ได้รางวัลด้วยนะครับขอบคุณพี่กุ้งนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
15 กุมภาพันธ์เจอกันใหม่นะ
ขอบคุณค่ะ
พี่โมจิ๊บไหมพี่จิ๊บไหมพี่จิ๊บตัวแทนหน่อย
ครับพี่ อืม
นะเอา
พี่จิ๊บเป็นตัวแทน
ตัวแทน
ชี้แล้ว
ห้องกบหน่อยพี่จิ๊บ
ห้องกบเนี่ย
อ้าวนี่พี่บัญชามาเอาคนกันเองก็ได้เอา
พี่บัญชาเชิญครับ
คนอื่นเขาไม่กล้าพูดอ่ะ
เออ
เจอพี่บัญชาครับ
สวัสดีครับผม ยังไงเนี่ยฉันแนะนำไอ้เกมหมุนล้อเมื่อกี้
ต้องทำเสียงหล่อขนาดนั้นเลยเหรอ หยอกหยอกต่อฮะต่อ
<laughs> ไม่คือ อยากให้มีเหมือนคนสุดท้ายใช่ไหมอยากให้มีเลขเพิ่มไปอีก
อ๋อ
เหมือนเขาไม่ได้ลุ้นเมื่อกี้ไงเขาไม่ได้ลุ้นเลยไงเออใช่ไหมครับ
เออเออ เออ
อยากให้เพิ่มไปอีกนิดนึงใช่ใช่ใช่แล้วเ
อ๋อ
มันเหมือนเหลื
หมือนราง แล้วเหมือนรางวัลใหญ่
อใบแดงใบดำสองใบอ่ะ
ใช่เหมือนเราเกมรางวัลใหญ่อ่ะ มันถ้าเกิด8 คนแล้วก็จบเหมือนท้ายๆใช่ไหม8
ครับ
คนแล้วก็จบ8 คนแล้วก็จบแบบนั้นโอเคสุดยอดถ้าเกิดเหมือนตอนแรกตอนแรกๆมีกี่สิทธิ์กี่สิทธิ์อ่ะ มันกลัวว่าคนที่ยังไม่ได้ขึ้นถ้าเกิดสมมุติว่าคนที่ขึ้นแรกๆรางวัลใหญ่ออกปุ้มไปแล้วคนที่ยังไม่ได้ขึ้นเขาก็ เออ
เข้าใจ
เขา
ตรงวงล้อนี้เดี๋ยว
ไม่มีโอกาสลุ้นใช่ใช่ใช่
คราวหน้าจะไปปรับดูนะพี่ลุงเนาะตรงวงล้อเราเพิ่งคิดวันนี้เลยก็ขออนุญาต
อ่าแค่
ค่ะ
มันฉุกละหุกนิดนึงใช่
ใช่ใช่แค่นั้นแหละครับคือแล้วก็ ขอบคุณพี่ลุงด้วยแล้วก็ทุกคนด้วยครับขอบคุณพี่เจพี่ครีนแก๊ปพี่เจแล้วก็
สนุกไหม
ยินดีครับพี่
สนุกมากผม